สวัสดีค่ะ
ก็ดีอ่ะ
วันนี้เรามาที่ห้วยกระบอกนะคะ สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลยก็คือการที่เราจะต้องมาซื้อช่อยก๊อน
อ่า
นี่ต้นตำรับอาม่าเฮียงนะคะ
อ๋อ
หลาย ๆ ท่านจะเรียกว่าเฮียง จริง ๆ ต้นฉบับต้องอ่านว่าเฮียงแฮมอ
อ่าใช่
วันนี้อาม่าจะมาสอนวิธีการทำช่อยก๊อน
อ่า
อาม่าอย่างแต่จื้อจ้อคะ
อ๋อ ก็ไม้ลอยไม้ลอยคือแช่
ซื้อมา
แช่แช่หยำซุย
ค่ะ
แช่หยิดอยากอะก็ว่าย้อน
ค่ะ
นิ่มดีก็มาล้างล้างเกลี้ยงเกลี้ยงกันกัน นะแซ่เฉียงเฉียง
เฉียงเฉียง
เรื่องลิ้นซุยแล้ว就拿ไปพ่อพ่อเลย就拿个ทุ่ง ช่วยเต็ม然后那เอ็ดเอ็ดจัดจัด一层一层盐一层
ช่อย
ไถ่ช่อย就那เอ็ดเอ็ดจัดจัดแล้วขึ้นเลย就那个水落去จิ้ม
จิ้ม
จะเอาอะไรมาแต่เอาจะทับไม่เป็นกระเพาะขี้หรอ
กี่ตอกิ้วอ่ะ อ๋อ
เออไม่เป็นกระเพาะนะทับ
นะชักหลอย
เออเอาพอทับทับนี่ก็สโก้สามอย่างสุดนะไอ้ตาเออ
ซ้ำยา น้าหลอยฟัน
ไม่ต้อง
แซ่หมอ
ไม่ต้อง
มแซ่มสื่อ
ไว้ตากเลยหอมหอมแล้ว
อ๋อนะคือจากเงี้ยแถว
อ่า
หยิดลีไป
เจ้าสินจากอัมโบยาโยนวด
อ๋อเอามานวดอีก
เอานวดแหละ อันก่อน
ไหวก้อยนะ
เอา
น้าหลอยจากแล้วน้าหลอย
อย่านวดนวดแทมแทมเลยนะครับ
เฉียวจ้อกันนะคือฟันจาก
มานะเอ็ดเอ็ดจัดจัด
ค่ะ
เอ็ดจัดจัดก็คือที่เฉียวโต้ก็ช่างไอ้ช่วยช่วยหน่อย
อ๋อ
อ๋อ อยู่เทงกงโตอยู่นะก็จาก
นะคือจาก
ที่อยู่อัมโบยาโย
อ้ามปูน้าหลอย
อยู่ชิปเลย
หลอยชิปอีก
เออนะกะเรามังชิปไทยได้ชิป
ค่ะ คือเอามานวดนั่นเอง
เออชิปนี่ก็อยู่
ช่วยก็เหลาชุร้อยอีก
หามาเออเหลาชุดเหรอที่สามเงินไม่มีน้ำแล้วก็จะชิป
ชิป
ชิปนี่คือไม่กินแกเลยก็ ไม่ชิดยำเนี่ย
อ๋อเกลือไม่เข้าแล้ว
สุห่อ ไม่เข้าที่สุดท้ายไล่
คือห่อแล้ว
เขาไปตักให้แห้งเลย แค่นี้แหละไม่มีอะไร
แต่ว่า ตัวผักกาด100 กิโลจะได้ช่อยก้อน
12 โล
12 กิโลเท่านั้นเองนะคะ
เออ
ซึ่งมันทำไม่ง่ายแล้วก็
ถ้าจ้างเขาอ่ะไม่มีเหลือ
ไม่มีเหลือนะคะไม่เหลือกำไรดังนั้นอาม่าจึงต้องทำเอง
ถ้าอย่างนี้ไม่มี มาทำเองกินเองนะมาตั้งเดี๋ยวก็มาขายอ่ะสุยุโฮชอน
ใช่
อ๋อ
ทำเองลำบาก
อย่าถ้าอย่างนี้จ้างเขาเลยยิงอีก3 ปัก 7 2 7 3 21
มันก็จะไม่เหลือหมอเฉียน
2000 กว่าแล้ว 2000กว่าเลี้ยง10โลมันยัง 4000เงินน้ำมันก็จะชอน
หมอฉุน
ถ้า
ตุ้ย
งี้ตัวเองอ่ะมีว่างๆมาตักเองกินเอง
อ่า
มาเดี๋ยวก็มาขายกำไร กำไรบอกงี้รู้
อ่า
ไม่ใช่ว่าเอาเลยตากแห้ง100 โลพวก10 โลก็11 โล
ค่ะ
ถ้าหลุยใหญ่ๆก็12 โลเอาแค่นี้แหละ
อ่า ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำเองนะคะอยากจะกิน
ถ้าฝนตกเนี่ย
โทรมาที่นี่นะคะ
หมดเลย
เรียกว่าขนมโบราณจีนแคะอาม่าฮยองนะคะที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ
อ่า อ่า
เรามีบริการส่งถึงบ้านเลย
ใช่
นะคะโอเค
ไปส่งถึงบ้านถ้าอย่างนี้จ้างนะไม่มีกำไร ถ้าอย่างนี้มานะ ว่างๆมาทำเองอ่ะ มีกำไรเนี่ย92หันบอกแรกไล่ละ
<laughs> น่าชวนเล่นไพ่นะบวกเลขได้นะสวัสดีค่ะแจ๋โอเค
ไงอ่ะมาใกล้ไงยาบ่อยโจนมจีนไงยาบ่อยโจ
นั่นไงว่างี้ก๋วยจ้อปั้น
อ่ะไงโลช่องจังอร่อยอ่ะ ไงไม่โจไง
แล้วเกี่ยงสีเงี้ยไอ้จอลอช่องอ่ะ
ไง ไงไม่ได้โจแล้วไงแก่แล้ว
<laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs>